สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights เกาหลีทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่วง Seven Knights Guide นะ โดยไกด์ในครั้งนี้เนี่ยผมก็จะขอแนะนำระบบที่เพิ่งเข้ามาใหม่ตอนครบรอบ หก ปีเลยนะ นั่นก็คือระบบ Mercenary นะครับ เริ่มต้นให้เราคลิกไปที่ไอ้โลโก้หัวมังกรนี้นะ แล้วก็นี่ครับไอ้ที่เหมือนบาร์เหล้าเนี่ยแหละครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะ หัวข้อแรกเลย โดยที่เริ่มต้นก็เริ่มจากหัวข้อแรกเลยนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นการแสดงโปรไฟล์ของเรานั่นเอง ก็คือเรามีตาอันดับไหนอยู่เลเวลเท่าไหร่หลอด อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ รวมถึงอันดับของเรานะครับ ในตอนนี้อย่างเช่นของผมนี่ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า นั่นเอง ต่อมาอันนี้อันนี้แหละครับก็คือ buff ของตรานะครับ มีคนสงสัยว่า เอ๊ะทำไม พี วี อี อันนี้มันยากจังนะครับ ผมว่านี่แหละครับ มันก็คือตราตอนเริ่มต้นเนี่ย มันจะบวกแค่พลังป้องกัน หนึ่งพัน และพลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย แต่คุณลองมาดูนี่นะ ตราระดับสูงเนี่ย มันบวกเลือด แปดหมื่น พลังป้องกัน หมื่นหนึ่ง และพลังโจมตี สองหมื่น แสดงว่าเขาต้องการให้เราเนี่ย พึ่งเขาเรียกว่าค่า status บวกจากไอตัวตรานี้ด้วยนะ ทำให้ไอ monster ในดันเนี้ยมันเลยยากมากๆนะครับ ก็คือเขาออกแบบมาให้เราตีได้แหละ แต่ไม่ใช่เราในตอนนี้ แต่เป็นเราในอนาคตนั่นเอง ต่อมาหัวข้อที่สามนะครับ หัวข้อที่สามเนี่ยจะเป็นของรางวัลประจำซีซั่นนั่นเอง ตามอันดับนะ อย่างเช่นถ้าของผมเนี่ยอันดับ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าที่มันโชว์เมื่อกี้เนี่ย ตอนจบซีซั่นผมก็จะได้ของรางวัลเท่านี้นะ ตามที่มันแสดงเลย ใครอยากรู้ว่าแต่ละอันดับได้ของรางวัลเท่าไหร่ก็เช็คเลยนะครับ ตามตารางนี้เลย ต่อมาอันนี้จะเป็นของรางวัลจากการเลื่อนขั้นครั้งแรกนะ อย่างที่ได้ดูไปในหัวข้อที่สองนะครับว่าตราเนี่ยมันจะเลื่อนขั้นขึ้นมาเรื่อยๆนะ แล้วก็ในการเลื่อนขั้นแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็จะให้ของรางวัลเรามานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะเป็นพวกทับทิมกับตา Mercenary นะ ส่วนระดับสูงหน่อยเนี่ยที่เป็นตาบนๆเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเครื่องประดับสวรรค์นะครับ แล้วก็อันนี้ครับหัวข้อสุดท้ายก็จะเป็นบอร์ดโชว์อันดับ แล้วก็อันนี้ครับเวลาการจบซีซั่นของซีซั่นนี้นะครับ ก็คืออีก สามสิบเก้า วันกับอีก สาม ชั่วโมงก็จะจบซีซั่นนะ ต่อไปหัวข้อหลักอันที่สองนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นจุดที่ให้เราลงผจญภัย Mercenary นะครับ โดยที่มันจะรีทุกวันตอนเวลาสี่ทุ่ม อันนี้ตามเวลาไทยนะ โดยที่ตอนเริ่มต้นเวลามันรีเนี่ย มันจะสุ่มการ์ดให้เราเลยนะครับ ห้าใบสุ่มมั่วนะ แล้วก็ไอ้การ์ดแต่ละใบเนี่ยก็จะมีเกรดนะครับ โดยที่แต่ละเกรดเนี่ยก็จะได้ของรางวัลหรือ อี เอ็กซ์ พี แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นอันนี้ ไอ้ข้างบนนี้ก็จะเป็นพวกค่าประสบการณ์นะครับ ส่วนไอ้ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นก็เรียกว่าคะแนนตราที่จะได้นะ อย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยผมเล่นระดับ C ไปสองรอบ ก็เนี่ยครับ ได้ตามา ยี่สิบ นะครับ เล่นไปสองรอบก็ได้มา สี่สิบ นะ ส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่ fix เลยนะครับ พูดง่ายคือถ้าเราเล่นผ่านเนี่ยไอของรางวัลข้างบนเนี่ยเราจะได้แน่นอนนะ ส่วนของรางวัลข้างล่างจะเป็นของรางวัลสุ่มนะครับ ก็คือสุ่มได้ ในจากทั้งหมดเนี้ยจะสุ่มให้เรา แล้วก็การ์ดพวกนี้นะครับ ถ้าเรารู้สึกไม่พอใจ เราสามารถกดปุ่มข้างล่างนี้นะครับ ให้มันสุ่มใหม่ได้นะ โดยจะเสียเงินนะครับ อันนี้เผื่อบางทีถ้าเกิดสมมติผมชอบเล่นระดับ C ก็คือผมเล่นระดับสูงมากไม่ได้ แต่ต่ำไปผมก็ไม่โอเคอย่างนี้เนี่ย แล้วดันสุ่มมาเจอ A ล้วนหรือเจอ D ล้วนอะไรเงี้ย ผมก็คงน่าจะต้องสุ่มใหม่นะ เรียกง่ายว่าเอาไว้สำหรับคนซวยนะครับ เผื่อบางทีดันไม่ได้ภารกิจที่ตัวเองต้องการก็กดสุ่มใหม่ตรงนี้ ส่วนไอ้อันนี้ถ้าเรากดเข้าไป มันจะแสดงถึงตัวละครฮีโร่ที่เป็นเซตบังคับของเขานะครับ ก็คือเวลาเราลงผจญภัย Mercenary เนี่ย เขาจะบังคับให้เราเอาฮีโร่ลงเนี่ย ในเซตที่เขาบังคับมานะ อย่างน้อยๆสองตัว เพื่อให้การลงผจญภัย Mercenary เนี่ยมันลงได้ โดยอันนี้จะเป็นของอาทิตย์นี้นะครับ ที่เราใช้ลงอยู่ ส่วนอันนี้จะเป็นของอาทิตย์หน้านะ ให้เราเตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดี ต่อมาถ้าเรากดเข้าผจญภัยแล้วนะครับ ก็จะวิ่งเข้ามาหน้าผจญภัยอันนี้ อย่างที่เห็นนะครับว่า เนี่ยครับมอนกับรูปภาพมันไม่ตรงนะ อันนี้เนี่ยมันยังเป็นบั๊กอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะ ส่วน อันนี้ถ้าเรากดคลิกเข้าไป มันจะเป็นการบอกเขาเรียกว่าความสามารถเพิ่มเติมนะครับ ก็คือมอนในดันเนี่ยมันสามารถติดสถานะได้ก็จริง แต่ว่าพอมันโดนตีครบสามครั้งเนี่ย มันจะล้าง debuff ตัวเองนะครับ เหมือนมันพก spike ติดตัวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นความสามารถของมอนในดันนะครับ ก็คือโดนสถานะได้แต่ไม่กลัวสถานะเท่าไหร่ แล้วก็ความสามารถของมอนในดันเนี่ย skill พวกนี้เนี่ยมันจะเก่งขึ้นด้วยนะครับ อย่างเช่นอันนี้ถ้ายกตัวอย่างก็คือไอรีนเนี่ยจะได้รับ buff พิเศษเพิ่มขึ้นจาก skill นี้ก็คือ เวลาใช้ skill นี้จะไม่สน defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ผมเคยเจอแสบๆเลยก็จะมีลีน่าดีดพินแล้วฝั่งผมติดน้ำแข็งหมดเลย หรือกวนอูตีธรรมดาแล้วติดใบอะไรพวกนี้นะ เรียกง่ายๆว่ามอนมันจะเก่งขึ้นเยอะพอสมควรนะครับ มีลูกเล่นแพรวพราวเพิ่มขึ้นนะ ส่วนอันนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าคะแนนของทีมฝั่งผมนะครับ และอันนี้ก็เป็นคะแนนผจญภัยที่เขาแนะนำนะ เรียกง่ายๆว่า ควรจะมีค่าพลังประมาณนี้นะครับ ถึงจะผจญภัยผ่าน ส่วนอันนี้จะเป็นตารางการได้ของนะครับ โดยที่ช่องแรกอันนี้จะเป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับ อันที่สองจะเป็นตรา Mercenary ที่เราจะได้ อันที่สามเนี่ยที่มันไม่มีอะไรเลย เพราะว่ามันคือของรางวัลบังคับนะครับ คือของรางวัลบังคับเนี่ยเราจะได้หมดทุกชิ้นอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยไม่มีอะไร ส่วนอันนี้เป็นของรางวัลสุ่มนะครับ ก็คือมันจะสุ่มให้เราหนึ่งชิ้นนะ ส่วนไอ้สีเขียวๆข้างล่างเนี่ยมันคือโบนัสบวกเพิ่มนะครับ การจะทำให้มันเพิ่มได้เนี่ยก็คือให้อิงตามตารางนี้เลยนะ ให้กดคลิกที่อะไรเอ่ยตรงข้างบนนี้นะ มันจะแสดงว่าถ้าเราใส่ตัวที่มันบังคับจากข้างล่างตรงนี้นะครับ ถ้าเราใส่สองตัวเนี่ยมันจะไม่เพิ่มอะไรเท่าเลย แต่ถ้าใส่สามตัวเนี่ยมันจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี กับตราเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่สี่ตัวจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบ ใส่ห้าตัวเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนข้างหลังถ้าใส่ห้าตัวเนี่ยมันจะบวกการสุ่มของให้เราเนี่ยอีกหนึ่งชิ้นนะ ก็คืออย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ผมใส่ครบห้าตัวเนี่ยไอ้โบนัสข้างล่างก็จะบวกขึ้นเท่าตัว แล้วก็บวกการสุ่มของรางวัลอีกหนึ่งชิ้น ส่วนตรงนี้ไอ้ข้อความนี้เขาคือเขาบอกเราว่าเขาต้องการอย่างน้อยๆเนี่ยสองตัวจากเซตที่เขากำหนดมาให้เนี่ยครับ เพื่อจะลงผจญภัยได้นะ ส่วนข้างหลัง อันนี้จะเป็นการบ่งบอกถึง mist skill ที่ monster จะใช้งานเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ เอาละครับ ไหนๆผมก็ขอลงให้ดูสักตาละกันนะ อย่างที่เห็นนะครับว่าผม ลงตัวที่ผมลงเพิ่มไปเนี่ยถึงสามตัวนะครับ เพื่อผมอยากได้ไอตัวโบนัสนี้บวกเพิ่มนะ เอาล่ะครับ จัดทีมอะไรเสร็จก็ไปผจญภัยกันเลยนะ อ่าอย่างที่เห็นนะครับว่ามอนเนี่ยมันติดสถานะได้นะ
혼나야겠네요.
อ่าแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตีครบสามครั้ง หายติดสถานะทันทีนะ
혼나야겠네요.
แล้วก็ข้างบนเนี่ยครับจะเป็นเกจบ่งบอกถึงเขาเรียกว่าการใช้ skill Mist Awake ของมอนในดันนะ โดยที่ถ้าเกิดมันถึงเกณฑ์เนี่ยมันก็จะใช้ skill เลย แล้วก็ถ้าเกิดมันเต็มเนี่ยเราจะแพ้นะ ก็คือเราผจญภัยเนี่ย damage จะต้องถึงนะครับ ฆ่ามอนให้เร็ว
혼 나야겠네요. 이제 끝을 내볼까요? 신나게 놀아보자고. 저의 진정한 힘을 보여드리지. 이제 끝을 내볼까요? 그러시면 안 돼요. 사라지세요.
แล้วก็นี่นะครับก็สังเกตก็คือถ้ามอนไม่ขยับเนี่ย เกจไอ้นี่มันจะไม่ขึ้นเลยนะ ก็ สามารถใช้พวกสถานะเนี่ยชะลอการปล่อย mist skill ของมอนได้เหมือนกันนะ
이제 끝을 내볼까요? 너무해.
โอเค จบแล้วนะครับ
아그니아의 영주는 쓰러지지 않는다.
นี่ครับก็จะสรุปผลนะครับว่าได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่แล้วก็แต้มเท่าไหร่นะ แล้วก็ข้างล่างนี้จะเป็นของรางวัลฟิกนะครับ ส่วนข้างบนอันนี้ก็คือของรางวัลที่ผมสุ่มได้นะ เอาละครับ ขอกลับไปหน้าผจญภัยนะ อ่ะอย่างที่เห็นนะครับว่าไอ้การ์ดผจญภัยผมเนี่ยมันจะหายไปอันนึงนะผมสามารถเข้าเล่นอันอื่นต่อได้เลยนะ หรือจะสุ่มใหม่ก็ได้นะครับแล้วแต่อันนี้ก็เป็นการลงผจญภัยโหมด Mercenary นั่นเองต่อมาหัวข้อที่สามนะครับอันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นการซื้อจำนวนเข้า Mercenary เพิ่มนะก็คือพอผมกดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะถามว่าเราต้องการซื้อเพิ่มหรือเปล่า ถ้าผมกดตกลงนะครับมันจะไปหน้าร้านค้า Mercenary นะโดยที่อ่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นลูกแก้วที่เอาไว้ใช้กับระบบประดับปลุกพลังที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอาไว้ตีบวกเครื่องประดับไออันนี้แหละครับที่สำคัญที่มันบอกว่าให้ซื้อเพิ่มได้ก็คืออันนี้เนี่ยจะเป็นการ์ดผจญภัยระดับสูงนั่นเองส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นระดับต่ำนะ โดยที่ผมเนี่ยยังแต้มไม่ถึงก็เลยไม่แน่ใจว่าพอซื้อการ์ดแล้วเนี่ยมันคือการซื้อรอบเพิ่มให้เราสามารถลงผจญภัยได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็คือเราสามารถเอาแต้ม Mercenary เนี่ยมาซื้อเพื่อเพิ่มการผจญภัยของเราได้ก็ขอบอกเลยนะครับว่าให้ลงตามที่ตัวเองคิดว่าไหวก่อนนะคือการลงเนี่ยมันจะไม่เสียรอบนะครับถ้าเราเล่นพลาดเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าระดับยากเนี่ยลองลงไปก่อนนะถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็กดออกแล้วก็มาเล่นระดับที่ต่ำลงมานะครับถือซะว่าไม่เสียหายนะสำหรับของรางวัลพิเศษก็คือชุด costume level ห้าอันนี้นะที่ผมได้แจ้งตอนอัปเดตไปนะครับว่ามันตกใน Mercenary อันนี้เนี่ยการจะได้ชุด costume shiny พวกนี้มาเนี่ยก็คือชุด costume ที่เป็นตัวเดิมแต่เปลี่ยนสีเนี่ย มันต้องทำการผจญภัยแล้วก็เจอตัวพิเศษซึ่งผมยังไม่เคยเจอนะ แล้วมันจะมีโอกาสตกไอ้ได้รางวัลไอ้ชุด Mercenary อันนี้นะครับ ก็เรียกง่ายว่าเป็นของ rare นะลงเรื่อยๆผมว่าน่าจะมีโอกาสตกเองแต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้โอกาสตกของมันเนี่ยเราต้องลงระดับสูงหรือเปล่านะอันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีดวงในการได้ชุด shiny จากระบบ Mercenary ด้วยนะครับส่วนของรางวัลอื่นที่ตกเฉพาะหมวดนี้ก็อย่างที่ว่าไปนะครับก็มีลูกแก้วที่เอาไว้อัปเกรดประดับปลุกพลังส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือแหวนสวรรค์นั่นเองเอาละครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ